สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ สามหกแปด Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนคุยเรื่อง อาการ cut loss นะครับ เราพาดหัวพาดหัวไว้เลยว่าซื้อหุ้นผิดไม่ใช่เรื่องใหญ่แค่ cut loss ให้เป็นนะครับ การ cut loss เนี่ยมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ นักลงทุนมือใหม่เนี่ยหลายๆท่านอาจจะ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าควรจะ cut loss ตรงไหนนะครับ cut loss แล้วเสียดายตังค์นะครับ มันลงขาดทุนไปเยอะจะทำยังไงจะ มีคำถามมากมายนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเราควรจะ cut loss ยังไงนะครับ cut loss ที่จุดไหนละ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวแอปอยู่ตัวหนึ่งนะครับของทาง Finansia Hero นะครับ จะเป็นแอปที่เหมาะสำหรับคนที่ ลงทุนนะครับ แล้วไม่มีเวลามานั่งเฝ้าจอนะครับ ก็ตัวแอปตรงนี้เนี่ยมันก็จะสามารถตั้งเวลานะครับ ตั้งราคา ทำกำไรนะครับ หรือว่าตั้งราคาตัดขาดทุนให้คุณได้โดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเฝ้าหน้าจออีกต่อไปนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่า ถ้าสมมติว่าเรา ลงทุนเนี่ยแล้วเราไม่ได้คัทลอสเนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยและการที่จะ recover นะครับที่จะต้องทำคืนมาเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้อง ใช้ความความพยายามมากแค่ไหนนะครับ ลองดูจากตัวเลขในตารางนะครับ สมมติว่าเรามีเงินต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าเรา ขาดทุนไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินต้นคงเหลือก็คือ เก้าสิบ บาทใช่ไหมครับ การที่จะทำ นะกำไรเนี่ย จากการขาดทุนตรงนี้เนี่ยให้มันกำไรกลับไปที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมเนี่ย มันจะต้องทำถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะต้องทำถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราขาดทุนมากกว่านั้นล่ะ อย่างเช่นขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะต้องทำคืนเพื่อที่จะไปหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมเนี่ยคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ แล้วถ้าสมมุติว่าขาดทุนไปเรื่อยๆล่ะครับ ขาดทุนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะต้องทำกลับไปถึง หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าสมมุติว่าขาดทุนไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เราจะต้อง ทำกำไรให้ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะกลับไปเท่าทุนเหมือนเดิม เห็นไหมครับว่า ยิ่งคุณปล่อยให้หุ้นของคุณในพอร์ตเนี่ยขาดทุนไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ย การใช้ความพยายามนะครับ การใช้ความสามารถในการทำกำไรเนี่ยเพื่อที่จะเรียกทุนคืนกลับมาเนี่ยมันจะ ยิ่งยาก ยากมากๆนะครับ ยากจนบางครั้งก็ ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับเลยคิดว่าการตัดขาดทุนนะครับในตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะเป็น solution นะครับเป็นทางออกที่ดีนะเพื่อที่จะ คงรักษาเงินต้นของเราไว้นะครับแล้วก็เอาเงินต้นตรงนี้เนี่ยไปลงทุนต่อนะครับอาจจะลงทุนในหุ้นตัวเดิมเมื่อราคามันลงไปจนสุดแล้วนะก็มีการกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะทำกำไรได้ เป็นกอบเป็นกำนะครับหรือเอาเงินจากการตัดขาดทุนตรงนี้เอาไปลงทุนในหุ้นตัวอื่นนะครับที่มันเติบโตนะครับคงปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าการลงทุนในการเล่นหุ้นเนี่ยเราซื้อหุ้นสิบตัวเนี่ยมันไม่มีทางที่จะถูกสิบตัวเด็ดขาดนะครับต่อให้เก่งแค่ไหนมันก็ไม่มีทาง จะเป็นอย่างนั้นได้นะครับไม่มีใครชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสในการชนะมากกว่าโอกาสแพ้นะครับหรือ สิ่งที่เราจะพิจารณากันมากๆเนี่ยก็คือว่าเราจะ จำกัดการขาดทุนนะครับแต่ว่าเราจะไม่จำกัดการทำกำไรนะครับการคัทลอสเนี่ยก็จะเป็น วิธีหนึ่งในการจำกัดการขาดทุนอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง นะครับ อันนี้มีคำถามนะครับจากนักลงทุนว่าเฮ้ยเราควรจะคัทลอสตอนไหนกันบ้างนะครับ อ๋อหลายๆตำรานะครับบางตำราก็บอกว่าคัดเท่าไหร่ดีล่ะ สามเปอร์เซ็นต์ คัดเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ คัดเลยบางตำราก็บอกว่า รอ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคัดเลย อันไหนมันถูกต้องเหรอครับ อ๋อสามอันนี้เนี่ยตามความเห็นของผมเนี่ยมันมันไม่ถูกต้องนะครับคุณจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่คุณ ขัดตัดขาดทุนหรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัดขาดทุนไปปุ๊บเนี่ย คุณตัดขาดทุนไปแล้วมันราคามันไม่เด้งขึ้นมานะครับมันไม่ได้เด้งใส่หน้าคุณอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าเออเฮ้ยเราขายหมูนะครับตัดขาดทุนโดยที่เอ่อมันไม่ใช่จังหวะที่ดีนะครับขายปุ๊บราคาขึ้นปั๊บซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่เนี่ยก็คงจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้มา น่าจะเยอะเหมือนกันผมก็เจอบ่อยนะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดที่เราควรจะตั้งขาดทุนตัดขาดทุนเนี่ย มันควรจะเป็นจุดที่มีนัยยะทางกราฟ นะครับ การมีนัยยะทางกราฟเนี่ยเป็นยังไง ก็คงจะต้องใช้ในเรื่องของการ technical analysis นะครับเข้ามานะครับในการอธิบายในเรื่องตรงนี้ เรามาดูกราฟกันนะครับ ง่ายๆครับโดยปกติเนี่ยเวลาหุ้นเวลาขาขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นในลักษณะที่ขึ้นมาแล้วก็มีการพักตัวนะครับแล้วก็มีการทำ ราคาจุด สูงสุดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีการพักตัวขึ้นมาแล้วก็ทำจุดสูงสุดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับรูปแบบของกราฟขาขึ้นที่เรามักจะซื้อแล้วได้กำไรเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ โดยปกติเนี่ยถ้ากราฟมันเป็นอย่างนี้เราก็จะซื้ออยู่ในตำแหน่งที่มันย่อตัวอาจจะเป็นตรงนี้หรือมันตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็หวังว่าจะให้ราคาเนี่ยมันวิ่งทะลุตัวไฮเดิมตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยในโลกความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นมันอาจจะมีลักษณะที่เป็นอย่างนี้คือกราฟขึ้นมานะครับแล้วก็ ย่อตัว แล้วเราก็ซื้อในจังหวะตรงนี้เหมือนกันนะครับ จังหวะที่ย่อตัวตรงนี้เนี่ย หรือว่าจังหวะที่มีการกลับตัวขึ้นมาเป็น จังหวะที่ราคากลับตัวขึ้นมา แต่คราวนี้เนี่ยมันไม่ได้สวยขนาดนั้น คือมันไม่ได้ทะลุผ่านตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันกลับตัวลง แล้วมันก็ลง ลงไปเรื่อยๆนะครับ ลงจนทะลุ นะครับ ทะลุเส้นตรงนี้นะครับ ทะลุจุดต่ำสุดตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดตรงนี้เนี่ยของผมเนี่ยจะเป็นวิธีการเล่นของผมเนี่ยคือการตัดขาดทุนเนี่ยผมมักจะตัดขาดทุนตรงนี้เมื่อมันทะลุ นะครับ ทะลุเอ่อทะลุตัวโลนะครับ จุดต่ำสุดก่อนหน้า นะครับ ถามว่าทำไมถึงเลือกตรงนี้เอ่อเท่าที่ศึกษาก็ได้ได้ทดลองเก็บสถิติมานะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันมาจากทฤษฎีของ Dow Theory นะครับ ทฤษฎีดาวคือเอ่อ คิดว่าอัลกอริทึมของนักเทรดทั่วโลกนะครับอัลกอริทึมของการเทรดไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เทรดนะครับ หรือว่า Broker เทรดเนี่ยเขาก็จะเทรดในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ก็ลองดูนะว่าลองพิจารณาดูหรือสังเกตดูก็ได้ ถ้ามันมีการหลุดจุด low ก่อนหน้าอย่างที่ผมว่าเนี่ยกราฟมันมักจะลงค่อนข้างเร็วและแรง เนื่องจากว่ามันเป็นจุดนัดพบอะเนอะจุดนัดพบที่หลายๆคนรู้ว่าเออมันควรจะต้องขายตรงนี้ทุกคนก็จะขายใส่ลงไปเหมือนกับนัดกันมาเลยนะครับ อันนี้ลองมาดูกราฟดีกว่า ดูของจริงเลยนะครับ อันนี้เอามาจากตัวแอปพลิเคชันของ Finansia Hero นะครับของ Broker Finansia Cyrus นะครับ ตรงนี้เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อขายหุ้นนะครับ ซึ่งทาง Finansia เนี่ยได้ พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ จะมีฟีเจอร์ที่มัน เยอะมากกว่าตัวสตรีมมิ่งที่เราใช้นะครับ ที่เนี่ยผมจะยกตัวอย่างใน ท้ายๆคลิปเนาะว่ามันจะมีการ ตัดขาดตั้งเวลาตัดขาดทุนโดยอัตโนมัติ ตั้งราคาทำกำไรโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเฝ้าจอนะครับแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยนอกจากจะซื้อขายหุ้นได้เนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะดูกราฟได้ด้วย ซึ่ง indicator ในการดูกราฟเนี่ยมันก็เพียงพอนะครับต่อการวิเคราะห์นะครับ อันนี้มาดูในเรื่องของการตัดขาดทุนนะครับ หลายๆคนเนี่ยตัดขาดทุนเมื่อไหร่ ครับอ๋อเดี๋ยวผมลองกลับไปดูที่ หุ้น เค ที ซี ดู นะครับ บางคนเนี่ยใช้ตัว indicator ที่เรียกว่า อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ เป็นตัวตัดขาดทุน บางคนก็เอา ยี่สิบห้า วัน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันก็จะเร็วหน่อย ตัดขาดทุนได้เร็วหน่อย บางคน ยังทนได้อีกก็เอา เจ็ดสิบห้า วันนะครับ บางคนก็เป็น สองร้อย วัน ข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกันนะครับ ตัดขาดทุนเร็ว มันข้อดีก็คือก็ จำกัดความเสี่ยงได้เร็วนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันก็จะมีความผิดพลาดได้มากมากขึ้นนะครับ เช่น ยี่สิบห้า วันมันทะลุราคามันทะลุ ยี่สิบห้า วันลงมาปุ๊บ มันอาจจะกลับตัวแล้วก็ หุ้นเป็นขาขึ้นแล้วก็ทะลุไฮเดิมไปก็ได้มันมันไม่มีทางรู้นะครับ มันก็เป็นการเสี่ยงแต่ว่า อย่างตัว เค ที ซี ตัวนี้เนี่ยบางคนก็จะมีการตัดขาดทุนละในช่วงของตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันตรงนี้ใช่ไหมครับบางคนก็จะมาตัดขาดทุนตรง อี เอ็ม เอ ตัว ประมาณจากเจ็ดสิบห้า วันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อยู่ที่ความทนทานนะครับ ความ จริตของแต่ละคนในการ ความเขาเรียกว่า ถือได้ทนแค่ไหนนะครับ นี้ลองมาดูว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ตัดขาดทุนเลยเนี่ยมันจะ เป็นยังไง ผมจะอาจจะยกตัวอย่างจากเคสจริงเลยแล้วกันนะครับ จะเช่น Beauty อย่างเงี้ย อ๋อดีราคาก่อนหน้านี้เนี่ยตัว Beauty มันทำผมให้ดูกราฟกราฟ week เลยนะครับ เห็นไหมฮะมันวิ่งจากประมาณ สาม บาทกว่า วิ่งไปจน high สุดประมาณ ยี่สิบสาม บาทกว่าใช่ไหมครับ แล้วมันก็เทลงมาเลยจาก ยี่สิบสาม บาทที่เป็นจุดสูงสุดของมันนะครับ ลงมาตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ หนึ่ง บาทกว่าเท่านั้นเองนะครับ มันก็คงจะมีstory มีผลประกอบการที่ไม่ดีหรืออะไรหลาย ๆ อย่างมันทำให้กราฟมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ตัดขาดทุนเนี่ย รับรองได้เลยนะครับว่าเจ๊งแน่นอนคือเงินหายไปจำนวนเยอะมาก ถามว่าตัดขาดทุนตัดตรงไหน ถ้าเป็นตรงนี้เนี่ยผมอาจจะยกเป็นเป็นแค่ภาพตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้ามัน ดูจากจุด จุดต่ำสุดนะครับ ก่อนหน้าอย่างเช่นจุดตรงนี้นะครับ ถ้าราคากราฟเนี่ยมันหลุด ทะลุลง หลุดหลุดจากจุดตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยก็ควรจะพิจารณาที่จะตัดขาดทุนไปแล้วนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าคุณไปซื้อมาตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าบาทเนี่ยก็ประมาณสัก สิบแปด บาท เก้าสิบ นะครับหรือ สิบเก้า บาทอย่างนี้ก็ควรจะตัดขาดทุนได้แล้วนะครับ เพื่อจะ ตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้นะครับ แล้วก็ ก็ลืมไปเลยแล้วก็ ไปลงทุนในหุ้นตัวอื่น บางทีถ้า ตอนนี้เนี่ยมันกลับมามันจะมีสัญญาณมีvolume เข้ามา คุณอาจจะ กลับมาเล่นนะวันนี้ก็ได้นะครับตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยตัว Beauty ก็เป็นอะไรที่ จะเริ่มน่าสนใจแล้วนะครับ ลองแถมให้ดูนิดนึงนะครับในกราฟ Day เห็นไหมครับ มันมีการยกตัวยก low นะครับ ยก high ยก low แหละก็ถ้าสมมุติว่า Beauty มัน break ตัว high ที่ หนึ่งจุดแปดแปด ตรงนี้เนี่ย ก็ น่าจะ follow buy ต่อ นะครับ คราวนี้ลองมาดูฟีเจอร์ที่ผมว่าแล้วกันนะครับ ว่าไอตัว ตั้งเวลาสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการเทรดนะครับทำงานประจำเนี่ยเขาจะตั้งเวลาในการตัดขาดทุนนะครับ หรือว่า ตั้งเวลาในการตั้งราคาในการทำกำไรได้ยังไงบ้าง คือฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยมันจะมีของทาง Finansia Hero นะครับ มันก็จะมีอยู่ สอง อันคือตัว stop order กับตัว trailing stop นะครับ ตัว stop order เนี่ยมันหมายถึงว่า ถ้าคุณทำซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องการที่จะ ทำกำไรในจุด จุดที่ mark เอาไว้อย่างเช่นผม ยกตัวอย่างตัว stop order ของตัว ซี พี เอ็น แล้วกันนะครับ ให้เห็นภาพเลยแล้วกัน ตัว ซี พี เอ็น เนี่ยผมทำตัวอย่างเอาไว้คือ จะ take profit นะครับนะครับขายทำกำไรที่ ห้าสิบแปดบาท ยี่สิบห้า สตางค์ซึ่งเป็นจุดจุด high เดิมของมัน นะครับแล้วก็ จะ stop loss เนี่ยหรือว่า cut loss เนี่ยเมื่อราคามันต่ำกว่าราคา สี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบ คือเป็นราคาก่อนหน้าตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับว่าจะขายทั้งหมดเลยเท่าไหร่ผมมีอยู่พันหนึ่งในพอร์ตก็ขายทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถที่จะตั้ง condition ตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ด้วยเข้าใจว่ามันตั้งได้มากที่สุดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันเลยนะครับตรงนี้มันก็ค่อนข้างสะดวกก็คุณก็ตั้งเอาไว้แล้วก็ไม่ต้องมาดูก็ปล่อยให้มัน run ไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ถ้ามันตรงตามเงื่อนไขเมื่อไหร่ก็ นะครับมันก็จะ ทำ ทำการขายตามตามเงื่อนไขที่เราตั้งเอาไว้ คราวนี้เราลองมาดูในฟีเจอร์ที่เรียกว่าตัว trailing stop กันบ้างนะครับการทำ trailing stop นี่หมายถึงว่าเวลาเราซื้อหุ้นมาแล้วเราจะปล่อย run trend นะครับปล่อยให้หุ้นมันวิ่งขึ้นไปนะครับทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าหุ้นมันจะกลับตัวลงมาผ่านแนว แนวสำคัญที่เราตั้งเอาไว้นะครับหลุดจุดนั้นมาปุ๊บถึงจะสั่งขายทำกำไรนะครับซึ่งในฟีเจอร์ของ Finansia Hero มันก็สามารถทำตรงนี้ได้เช่นเดียวกันผมลองยกตัวอย่างตัวหุ้น เอส ที จี ที นะครับที่ผมทำตัวอย่างเอาไว้นะครับ ผมซื้ออยู่ที่ราคาประมาณตรงนี้นะครับ สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ตรงนี้เลยนะครับก็ สั่งให้มัน ตัวฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเริ่มทำงานเมื่อ ราคามันไปแตะที่ สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดที่ผมกำลังคิดว่าจะ take profit นะครับ ก็คือเป็นจุดที่ปิด gap ตรงนี้หมายความว่าถ้ามันวิ่งขึ้นมาจนปิด gap ได้แล้วมันยังสามารถวิ่งต่อไปได้เรื่อยๆเนี่ยผมก็ยังไม่ขายนะครับ มันจะวิ่งต่อไปเท่าไหร่ก็ไม่ขายจนกว่าราคาเนี่ยมันจะมีการกลับตัวในเรื่องของตัว trigger price ที่ผมตั้งไว้หนึ่งบาทหมายความว่าถ้ามันวิ่งจนไปถึงห้าสิบบาทนะครับแล้วมีมีการปรับตัวย่อลง ลงมาหนึ่งบาทคือลงมาที่ราคาสี่สิบเก้าบาทก็สั่งให้มันขายที่ราคาสี่สิบเก้าบาทตรงนั้นเลยนะครับแต่ถ้ามันขึ้นไปห้าสิบบาทแล้วมันลงมาสี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้านะครับยังไม่แตะตัว trigger point ตรงนี้แล้วมันกลับตัวเป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามบาทมันก็ยังทำกำไรไปเรื่อยๆตรงนี้ก็คือเราสามารถปล่อยให้มันวิ่งทำกำไรได้ไม่สิ้นสุดนะครับแล้วก็มอนิเตอร์ดูว่าจังหวะไหนควรจะ ขาย take เอากำไรเข้ากระเป๋านะครับ เห็นไหมครับว่า สอง ฟีเจอร์นะครับที่ผมยกตัวอย่างมาตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเหมาะกับนักลงทุนนะครับที่ไม่มีเวลาเฝ้าจอนะครับที่มีงานประจำทำอะไรเงี้ย ตรงนี้ฟีเจอร์ดีมากเลย คุณสามารถตั้งเวลาไว้เลย จะตั้งเป็นเดือน สอง เดือนก็ได้ แล้วก็ให้มัน มอนิเตอร์ให้ระบบมันมอนิเตอร์เราก็ไปทำอย่างอื่นเอาไว้นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจฟีเจอร์ตัว Finansia Hero ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ตัว Google Form ที่ผมทำไว้ด้านล่างครับ ผมจะมี ใส่เอาไว้ตรง description นะครับของใต้คลิปตรงนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปฝากรายละเอียดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่ของทาง Finansia นะครับติดต่อกลับมายังท่านนะครับ เพื่ออธิบายหรือว่า เพื่ออำนวยความสะดวกของให้กับท่านในการเปิดเปิดพอร์ตนะครับในการเปิดพอร์ตใช้งานตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม สามหกแปด Studio นะครับ ก็ ยังไง ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะครับ หรือว่าเป็นกำลังใจโดยการคลิก Google Form ฝากชื่อเพื่อที่จะสมัครตัว Finansia Hero ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ